นี่ค่ะ ป่านี่ก็ได้อีกดอกเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องร่วมกันค่ะ เบิ่งน้องลิลลี่ซอยหาเห็ดค่ะลิลลี่ หาเจอไหมนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกกูทุกคนค่ะจ้ะกลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะเบิ่งค่ะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปหาเห็ดแต่ว่าแดดออกแห้งๆค่ะบ่รู้สิได้เห็ดหรือเปล่าแต่ว่าอยากไปย่างเลาะป่าเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกมา 2-3 เทื่อแล้วเนาะค่ะจ้ะตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วค่ะ ลิลลี่กับสามีอยู่ข้างหลังลิลลี่ vieni qua. Vieni vedere i funghi che cosa siamo qua. Piccolino. เห็ดดอกแรกของปี น่าจะเป็นเห็ดดินเห็ดแดงเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าเห็ดอีหยังเดี๋ยวเอมี่จะถอนเบิ่งใส่มือเลยเนาะค่ะเนาะ นนจักเห็ดอีหยังค่ะพี่น้องอ่ะให้สามีดมเบิ่ง <laughs> ตายค่ะเศร้านะตาย
Sì, è funghi sti belli. Che si profuma, eh?
จ้ะตอนนี้เอมี่ก็มาพ้อเห็ดอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ มีแต่ดอกน้อยๆค่ะบ่ทันมีดอกใหญ่อยู่จ้ะนี่เห็ดกินได้เนาะค่ะเนาะโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยบ่รู้ว่าเป็นแมงหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเอมี่ก็จะเก็บไปก่อนละค่ะมื้อนี้ 3-4 ดอกเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะนะนี่บ่แม่นทางนี้ก็มีบ่นี่นี่เด้โอ้ยพอแล้วพี่น้องนั่นนะโอ้ยแต่ว่าโอ้ยรู้สึกว่าแมงกินค่ะพี่น้องนี่งามอยู่แต่ว่าแมงกินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอมี่ก็จะเก็บเอาพี่น้องมาเบิ่งค่ะนี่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 ทางนี้อีกเห็ดนี่แหละค่ะ เกิดก่อนเนาะค่ะ เขาสิเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะอยู่อิตาลีเนาะค่ะพี่ดอกหนึ่งพี่น้องคันเกิดเป็นหมู่ค่ะ เพราะว่าสปอร์เขาสิไหลไปตามน้ำเวลาฝนตกเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะโอ้ยเห็ดหมู่แรกของปีค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปป่นเอาไปล่าเอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะว้าวสุดยอดค่ะพี่น้องจ้าป้าไปย่างกันต่อค่ะ ซี่มาเจ๊คอกกู <laughs> นี่แหละค่ะเห็ดพี่น้องนี่เอ๊ะเก็บเก็บเก็บลิลลาลีว้ายจ้า Eccolo มาคอกคอก
Profuma, sì,
Sì, sì. เจออีกแล้วค่ะนี่แหละค่ะ โอ้ย ดอกดำๆน้อยๆนี่ค่ะทางนี้มีบ่นี่เห็นฟูอยู่นี่ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องดอกอ่อๆเลยค่ะนี่ เก็บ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  ทางนี้เด้ เดี๋ยวลองเบิ่งค่ะ น่า นี่เด้พี่น้อง นี่คันเกิด เกิดเป็นกลุ่มค่ะ พ่น ว้าย หลายดอกอยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ทางนี้ก็งามค่ะ โอ้ย นี่ พ่น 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 ทางพุ้นอีกพี่น้อง นี่ ว้าว นี่ค่ะ ป่านี่ก็ได้อีกดอกเล็กๆ น้อยๆ ค่ะพี่น้อง ร่วมกันค่ะ ไกลๆ เนาะบัดนี้ พี่น้อง นี่ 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 ว้าย สองดอกค่ะ ว้าย นี่แหละค่ะ เอมี่มัก เพราะว่ายามเฮาเห็นมันสิมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ด ว้าย ดอกน้อยแต่ว่ามีความสุขค่ะ อุ้ย ดอกนี่แข็งๆ เลยพี่น้อง กำลังเอาะๆ ค่ะ เพีย หนึ่งดอกค่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ อันนี้ก็แม่น นี่เด้ นี่ พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกนี่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ สวยๆ มากเลย นี่ก็สวยๆ คอกโค นี่แหละค่ะ สวยๆ เลย สองสามดอกใกล้กันพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกค่ะ นี่แหละค่ะ เห็ดก็สิมีแต่ดอกน้อยๆ จั่งซี้พี่น้อง เอมี่ก็สิเลือกเอาแต่ดอกหนุ่มๆ คันเป็นไปได้เนาะ นี่แหละค่ะ หนุ่มๆ แก่ๆ สลับกันไปค่ะ แต่ว่ามันหลายอยู่ค่ะ ทางพุ้นกะ เบิ่งค่ะ เอมี่เก็บเบิ่งแล้วมันเฒ่าเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ก็สิปล่อยไว้ค่ะ พุ้นทางพุ้นก็เน่าแล้วค่ะ อันนี้ โอ้ย เอาไปก่อนค่ะ พุ้นแล้ว นี่แหละค่ะ กะเก็บเล็กผสมน้อยไป จั่งไปเบิ่งนำกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ จะมาพ้อเห็ดเผิ้งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ว้าว
Ma io porci, ma. Oh, che
เว้ยเด้ เดี๋ยวลองเบิ่ง โอ้ เห็ดเผิ้ง แต่ว่า sotto giallo.
Guarda.
กำลังกลับค่ะ เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะเห็ด ได้เต็มตาจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเอมี่ได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ดอกแรกค่ะพี่น้อง <laughs> ได้เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งกะสิเฒ่าแน่จักหน่อย มีดอกเดียวนี่แหละค่ะ หอมค่ะ นะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดใส่ถุงเนาะค่ะพี่น้องนะ มันมีหลายชนิดเนาะ เอมี่ก็เลยใส่ถุง อันนี้สิเป็นเฉพาะเห็ดดินเห็ดแดงไหมคะ เดี๋ยวจะเทเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยๆ ค่ะ เก็บผสมปนเปื้อกันไปค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ เห็ดในต่างแดน นี่นะคะ ทั้งสีแดง ทั้งสีม่วงแล้วค่ะ โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ยุงกัด เดี๋ยว Ammy จะให้เบิ่งที่ Ammy เคยกินตลอดเนาะ นี่ดอกน้อยๆ ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดดินเนาะค่ะเนาะ เห็ดดิน เห็ดแดงนี่ กินได้ค่ะพี่น้อง Ammy เคยกิน แต่ว่าบางประเทศก็บ่รู้ว่าเพิ่นกินบ่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนเห็ดอันนี้ก็บ่ทันแน่ใจเนาะ เดี๋ยวสิเก็บมาถามพ่อปู่ ส่วนโตแล้วบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเก็บมาค่ะพี่น้อง เก็บมาหลายอยู่ นี่แหละค่ะ Ammy ก็เอามาฝากเพื่อนๆ ให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ ว่าเห็ดอิตาลีก็พอมีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลาย เดี๋ยวสิถามพ่อปู่ว่ากินได้หรือกินบ่ได้ คันกินบ่ได้ก็สิถิ่มค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ก็แยกถุงกันอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆ อีกรอบเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ตัดฮอดตีนค่ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บเนาะค่ะเนาะ ไปกับแม่ย่ากับสามี บ่คือไปคนเดียวค่ะ ไปคนเดียวนี่ใจเย็นเนาะค่ะเนาะ ตัดแข้งตัดขา แต่อันนี้ไปนำเพิ่น ย้านเพิ่นฟ้าวอยากกลับบ้านก็เลยฟ้าวเก็บค่ะพี่น้องนี่ ดอกใหญ่ดอกน้อยสลับกันไปเนาะ สำหรับเมนูก็บ่ทันได้คิดค่ะพี่น้องจ้า จักสิเฮ็ดป่นหรือเฮ็ดแกงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ พามาเก็บเห็ดงวดแรกของปีนี้เนาะ ก็เห็ดอื่นก็บ่ทันเกิดค่ะ เกิดแต่ชนิดนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า เกิดแต่เห็ดดินเห็ดแดงซะก่อน ต่อไปก็สิเป็นเห็ดชนิดต่างๆ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Ammy เนาะ คันมีเวลาก็สิพาไปเก็บเห็ดเรื่อยๆ พุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิบ่ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คันฝนตกหลายๆ ก็คือสิได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ